สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้วชาแนล แล้วก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่พวกเราได้มาแวะคือสถานปฏิบัติธรรมของพระและก็แม่ชีนะคะ เรากำลังจะเดินไปดูถ้ำและอีกอย่างหนึ่งเป็น แม่ชีเขาให้คนไปทักหาเรา ตอนที่เราไปไลฟ์สดอยู่ตรงเขตชายแดนแม่เมยเนาะไปขอความอนุเคราะห์ว่าอยากจะขอสมทบผ้าห่มไปแจกในถิ่นทุรกันดารอีกแห่งหนึ่ง แต่ด้วยทางเราไม่ได้เตรียมแบบพร้อมมาแบบนั้นนะคะ เราจะเอามาเฉพาะที่ที่เราจะเอามาส่งให้สองที่ที่เราจะไปแจก แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ลุงพลป้าแตนแล้วก็อานุวัตรร่วมกันได้มาสัมภาษณ์และสอบถามแม่ชีว่าจะให้เรานำผ้าห่มมาช่วยตรงไหน แม่ชีก็ได้บอกว่ามันมีสถานที่อยู่ชนเผ่ากะเหรี่ยงที่เขาขาดแคลนผ้าห่ม
เจ้ามุมเดิมไหม เราจะได้ไม่เอาขากล้องไปไง
แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเนาะแม่ชีก็เลยมาขอความอนุเคราะห์จากลุงพลแล้วก็ป้าแตนสนับสนุน
ไปไหน
ผ้าห่ม
เอาวางแล้วนะก่อนก็ได้ไม่มีใครเอาหรอก
อ๋อเดินไปไหนแล้ว
อันนี้คือถ้ำใช่ไหม
ของเขาก่อนนะ
โอ้โห
ครับเข้ามา
ของเขาก่อนมีมุ้งด้วย
เข้ามาก็เงียบเลยเนาะ สงบเลย
โอ้ทุกคน
ตากผ้าก่อนค่อยไป
ว้าว เย็น
ฮัลโหล
อย่าโอยสิ
ดีมากเลย
อย่าโอยอย่าโอย
เหมือนทั้งหมดเข้าลงไปโอ้
มาปฏิบัติดีมากเลยเพื่อมีแมลงเข้ามา
ลุงต้องมาปฏิบัติที่นี่ลุง
ครับ
นั่งสมาธิอยู่นี่สัก7 วัน
ดีมากเลยแต่ว่าต้องอยู่ในออก
โอ้ทางโน้นอีกแล้วลุง
นี่ถ้าจะมาปฏิบัติธรรมนะต้องแบบนี้
เงียบเงียบดีมาก
เงียบ วิเวก
น่านอนมากเลย
อ๋อ
ยังไง
ปฏิบัติธรรมนอน
<laughs> sleeping ไม่ใช่ปฏิบัติธรรม
มันเงียบ มันเงียบเลยนอนไม่หลับยาทั้งวันเลยนะ
โอ้ดูข้างบนนะ อันนี้เขาโอ้หินย้อย
เย็นมาก
เย็น
มีแค่นี้ใช่ไหมแม่
โน่นฝั่งโน่นเข้าไปโน่นเห็นพระอยู่ไหมโน่น
คือหินย้อยธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ธรรมชาติ
เดินบนได้
ภูเขาทั้งลูกอะ
แต่อันนี้ขุดลงมา ดินอยู่แค่นี้
ฮะ
ดินอยู่แค่นี้ขุดลง
ใครยังไม่ได้กลับบ้านมาด้วยพี่น้อง
หลุดลงเองเหรอหรือว่าแล้วขุดโอ้ขุด
ดินออกดินอยู่ประมาณนี้
ขุดดินออกแล้วเจอหินพอดีไหมคะ ตอนแรกมันเป็นดินแล้วก็ขุดเข้าไปก็เจอหินก็คือหลุดเลย
ไม่มันเป็นคือว่าดินมันขึ้นอยู่แค่นี้
มันเป็นโพรงถ้ำเนี่ย
ก็เลยขุดดินออก
ทุกคน
เลยเป็นโพรงถ้ำ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันเป็นดินก็เลย
ครับ
ขุดดินออก
แม่ชีมาปฏิบัติธรรมที่นี่นานแล้วใช่ไหมครับ
พระเด้อพี่น้องใครก็
พอประวัติ
อ๋อ
มาช่วยสร้างวัด
ครับ
ตั้งแต่เป็นฆราวาส
สวยมาก
สวยงาม เป็นสถานที่น่าจะมานั่งวิปัสสนาได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะทุกคน สงบเงียบ และอันนี้น่าจะไปตรงไหน
เสือเหมือนตรงนี้เป็นลูก เป็นลูกหน้าเลยเนี่ย
ทางนู้นก็มีไปอีกนะทุกคน
นี่ย้อยนี่หินย้อยนี่
เขาย้อยมาเอง
ย้อยลงเอง
ย้อยเองตามธรรมชาติเลย
พวกเราก็ได้เข้ามา
อย่าไปจับครับ
สำรวจแล้วก็ อุ้ย อามามองตรงนี้ อามองเป็นอะไร มานี่ มาหาเนาะ อามองเป็นอะไร ตรงเนี้ย
มองอะไร
เนี่ย ตรงเนี้ย
แต่เราก็อยากจับนะ
เป็นเท้าช้าง
เออ
ก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
จับได้ไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
เนี่ย ลุง ลุงมามองตรงเนี้ย ลุงมองเป็นอะไร
ถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสเนี่ย
ลุง
ของมันจะออกมาอีกเรื่อยๆมันก็จะหยุด
มาเข้ามาข้างใน
ถ้าเราไม่แตะ
ไม่เห็นอยู่ยังมีข้างในอยู่อะ
ก็ไปโผล่ตรงข้างหลังฐานพระ เนี่ย
อุ้ยเหมือนขาเลย
ไปโผล่ตรงฐานพระไง
เท้าช้าง เท้าช้าง
เท้าช้าง อ๋อ
นี่ก็
อาจจะเป็นรอยเท้าช้างเมื่อล้านปีที่แล้วนะ
อ๋อ
พอดีเดินเลย
โอ้ อัศจรรย์
แค่นี้แหละ
พระก็มาปรากฏภาวนาที่นี่
แต่มองไม่เห็นกลด
หลวงตามาพักกลางวัน
เย็นแบบ
อ๋อ หลวงตาท่านจะมาพัก
โอ้ มาดูข้างในนี้ มาดูข้างใน มองข้างบน
เป็นปล่อง ถ้ำปล่อง
เจออะไรข้างบน
อืม
โอ้
ก็ไม่รู้อะไร
ลุกนั่งยากหน่อยตอนนี้ปวดเมื่อยเองกับรถ
พระองค์นี้มาจากขอนแก่น
ครับ
มาจากวัดสวนนาง
ครับ
เขาสร้างถวายวัด
นี่ก็ขุดดินนานกี่ปีฮะกว่าจะได้เห็นเป็นถ้ำแบบนี้ครับ
ขุดปี
1 ปี ขุด1 ปี แล้วเคยคิดจะขุดตรงไหนเพิ่มอีกไหมฮะ เคยมีอีก
ด้านข้างด้านข้าง
เออ
อันนี้ทะลุฝั่งนู้น
อาทะลุด้วยเหรอฮะ เดี๋ยวเอาก็เข้าไปด้วยนะเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนเปิดแฟลชก่อน เอาเปิดไม่ได้
มีนิดเดียวเป็นช่องๆเข้าไปเฉย
เอาเปิดไม่ได้ อ๋อแบตมันน้อย
ลุงเย็นนี่ลุงเย็นนี่ถ่าย
แบตมันน้อยเลยเปิดแฟลชไม่ได้
เดินเข้าไปเสือเข้ามาไหม
มันมืด
โอเค
ไหน โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้เสือจะเข้าถ้ำ
ต้องใส่หมวก
แล้วสวยลุงนี้เข้านานแล้ว
ป้าเสือเข้าถ้ำแล้ว
เข้าถ้ำแล้วสวย
แล้ว
เสือจะมุดถ้ำ
เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเปิดไฟฉายเนาะ
เดี๋ยวมันจะติดหรือเปล่าเสือ
ให้ชีผมเข้าไปได้
กลัวเสือติดใช่ไหมหรอ
หุ้ย
เสือติดจัด
อะไรอ่ะพี่ครับพี่ปั๊บ
สวยมากเลย
อุ้ยสวยสวย
สวยมากเลยโอ้ระยิบระยับ
อย่าไปจับนะ
ไปไปมุดมุดมุด
คืออะไรอะคะพลอยเหรอ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่า
หินเกลือ
ไม่ใช่
โหแสงวิบวับวิบวับเลยทุกคน
แต่ในกล้องไม่วิบวับ
ใช่ใช่ต้องดูตา
เหมือนไฟเลยเหมือนฟันอะไรอ่ะ อุ๊ยเสือระวังมันจะงับ
โอ้โหทีนี้กูเต็มไปด้วยกล้องเลยกู
นี่ไง
กูเลยไม่เห็นเลย
เสือเข้าถ้ำแล้ว
สวยเป็นหินที่สวยมากแต่นี่เหมือนฟัน
มองตาเปล่าจะสวยมาก
ฟันอะไร
ทะลุไปทะลุไหนไปทะลุไหน
เนี่ย
ไปแล้วพี่น้อง
หินนี่เหมือนฟัน
โอ้
ข้างใน
เสือโดนงับแล้ว
แล้วเวลาหน้าฝนเนี่ยผม
ไหนไหน
น้ำ
ไหนเนี่ยเหมือนฟันจริง
ไหน
ไหนลองโผล่หน้าออกมาสิ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ